ความแออัดของการขนส่งสินค้าบริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกอำเภออรัญประเทศจังหวัดสระแก้วที่มีรถผ่านด่านมากกว่า 1,000 คันต่อวันแต่การขยายถนนไม่สามารถทำได้ด้วยความจำกัดของพื้นที่ ไทยและกัมพูชาจึงมีนโยบายร่วมกันเพื่อเปิดจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ภายใต้แนวคิดแยกคนและสินค้าออกจากกัน บริเวณนี้นะคะคือจุดที่จะเตรียมสร้างจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ค่ะที่บ้านหนองเอียนนะคะกับฝั่งตรงข้ามคือบ้านสตึงบทของประเทศกัมพูชาค่ะสาเหตุที่ต้องการสร้างที่จุดนี้นะคะเพื่อแบ่งเบาความหนาแน่นของจุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกค่ะ บ้านหนองเอียนตำบลท่าข้ามอำเภออรัญประเทศถูกประกาศให้เป็นจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่เพราะไม่มีปัญหาเรื่องการปักปันเขตแดนและอยู่ห่างจากบ้านสตึงบทจังหวัดบันเตียเมียนเจยของประเทศกัมพูชาเพียง 1,300 เมตรสามารถใช้ถนนหมายเลข 5 วิ่งขนานไปจนถึงด่านคลองลึกบริเวณตลาดลงเกลือซึ่งห่างจากจุดนี้เพียง 10 กิโลเมตรเท่านั้น จุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอียนถูกวางให้เป็นศูนย์กลางขนส่งสินค้าขณะที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านคลองลึกจะกลายเป็นด่านสำหรับนักท่องเที่ยวและการค้าขายในท้องถิ่น แผนการก่อสร้างจุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอียนยังคงไม่มีความคืบหน้ามากนักเพราะการก่อสร้างต้องทำในลักษณะพิเศษเนื่องจากจุดนี้มีปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก
ทีนี้ตรงนั้นเนี่ยจุดอ่อนของตรงนั้นก็คือว่าเป็นพื้นที่ที่มันเป็นที่ลุ่ม นะเป็นที่ลุ่มในเรื่องของการไปสร้างด่านเนี่ยมันต้องออกแบบให้ดีนะฮะการข้ามแดนต่างๆเนี่ยก็ต้องไปดูด้วยนะครับแล้วก็บริเวณตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเป็น แอ่งน้ำอยู่ฮะทั้งสองประเทศเลยนะครับทั้งไทยทั้งกัมพูชาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการจะไปสร้างด่านตรงนั้นมันต้องออกแบบในเรื่องถนนในเรื่องจุดที่จะข้ามทั้งไทยทั้งกัมพูชานะทั้งฝั่งกัมพูชาเองก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะฝั่งเราก็ยังเป็นเหมือนกับมีคลองแล้วก็มีถนนบ้างนะแต่ฝั่งกัมพูชาเนี่ยผมว่าก็ยังแย่กว่าเรา
กรมทางหลวงได้ออกแบบโครงข่ายทางหลวงเชื่อมโยงจุดผ่านแดนที่บ้านหนองเอียนสตึงบทระยะทาง 30 กิโลเมตรโดยเริ่มจากแยกผักขะที่อำเภอวัฒนานครข้ามคลองพรมโหดไปยังบ้านสตึงบทโดยคาดว่าต้องใช้งบประมาณมากถึง 2,470 ล้านบาทและใช้เวลาก่อสร้างไม่น้อยกว่า 3 ปี
จุดเนี้ยถ้าเราจะทำเนี่ยก็คงต้องใช้เวลาในการออกแบบแล้วก็ต้องใช้งบประมาณค่อนข้างสูง ทีนี้ถ้ารัฐบาลในตอนนี้อยากจะให้เกิดเร็วๆเนี่ยตรงนั้นน่าจะใช้เวลานานก็ไม่น่าจะเกิดทันในรัฐบาลนี้ แต่ถ้าเป็นบริเวณอีกจุดหนึ่งเนี่ยคือบริเวณบ้านป่าไร่เนี่ยด้วยสภาพพื้นที่เนี่ยมีความเหมาะสมมากกว่า ถ้าเราจะเปิดในเวลาอันรวดเร็วเนี่ยก็น่าจะทำตรงนี้ได้ก่อน นะส่วนตรงหนองเอียนเนี่ยก็ต้องมีการออกแบบศึกษานะแล้วก็ต้องค่อยๆเป็นค่อยไปเพราะว่าใช้งบประมาณสูงนะครับ
การสร้างจุดผ่านแดนถาวรแห่งใหม่ที่บ้านหนองเอียนยังคงไร้ความชัดเจนทำให้การพัฒนาจังหวัดสระแก้วให้กลายเป็นเมืองธุรกิจการค้าชายแดนยังคงห่างไกลฝั่งฝัน ทิพย์สุดาชาดีรายงาน